เพื่อนๆพอเขาเปิดไฟ กลางนาด้วย สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Wan Tiew มาแล้วค่ะตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะอยู่สนามบินเชียงใหม่เนาะทริปนี้เรากำลังจะไปเที่ยวที่นาขั้นบันไดเออนาขั้นบันไดป่าบงเปียงเอออันนี้เป็นครั้งแรกของเราเลยนะคะที่จะแบบไปดูนาขั้นบันไดอ่ะแล้วก็ช่วงนี้คือที่เราเดินทางอ่ะมันเป็นปลายเดือนตุลาเนาะเห็นเขาบอกว่าแบบช่วงปลายฝนต้นหนาวอ่ะข้าวอ่ะมันกำลังจะเป็นแบบเหลืองทองอะไรประมาณเนี้ยเออแล้วก็การเดินทางของเราเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเรานั่งรถสาธารณะเนาะก็เดี๋ยวจาก airport เนี่ยไปหารถแดงกัน กำลังเดินออกไปเดี๋ยวไปดูรถแดงก็จะต้องนั่งหลายต่อเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวไงทุกคนตามไปเที่ยวกับเรานะคะ เห็นพี่เจ้าหน้าที่อ่ะเอ่อ security อ่ะเขามี สนามบินแหละเออก็มารอมารอ Thank you, nice to meet you, bye bye. Yeah. ได้รถแล้วทุกคนสี่สิบบาทไปประตูเมืองเชียงใหม่ค่ะแล้วเดี๋ยวไปหารถต่อไปอีกทีนึง ยังไงไม่รู้งงไปหมดแล้ว ประตูเชียงใหม่โอเค นี่เหลืองๆแบบนี้เลย โอเคขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้าโอเคนี่เลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆคือตอนนี้เรามาที่แถวสถานีประตูเมืองเชียงใหม่นะคะเพื่อที่จะต่อรถไปเอ่อไปไปจอมทองเออที่จะขึ้นไปป่าบงเปียงอีกทีหนึ่งก็เรามาหาทานข้าวเป็นข้าวแกงแถวแถวบริเวณท่ารถแหละเออเดี๋ยวทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปขึ้นรถกันนะคะเขาบอกว่าใช้เวลาเดินทางจากที่เนี่ยไปที่จอมทองประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง คุณป้าไปลงไหนนะคะ
จะไปโลตัส
โลตัส
หางดง
อ๋อโลตัสหางดงอันเนี้ย
จะไปเที่ยว
ไปเที่ยว ไปแอวห้างโอ้ย
ปิ๊กบ้านของ
เพื่อนๆคะคือตอนนี้เรามาอยู่ที่ท่ารถจอมทองแม่แจ่มนะคะซึ่งเรามาถึงที่เนี่ยประมาณบ่ายสองโมงครึ่งแล้วแบบว่ารถคิวรอบบ่ายสองอ่ะออกไปพอดีแล้วเราจะต้องรอรถอีกทีก็คือประมาณสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงอะค่ะเออเราก็ต้องใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงไปลงที่น้ำตกที่เป็นทางแยกไปป่าบงเปียงอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง ไม่รู้จะกี่โมงอะเออจอมทอง แม่แจ่มนะคะนี่ ถ้ามี ไป ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆเอ่อพี่โฮมสเตย์เขามารับสวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วแว้นไป มาถึงช้ามากตกรถไปหมดเลย โฮมสเตย์ของเรานะคะ ชื่อว่าบ้านลอแอะโฮมสเตย์นะ นี่อันนี้ก็คือวิวอยู่ตรงหน้าบ้านเราได้เป็นบ้านวิว หลังใหญ่เลย คือเขามีหลังเดียวแหละหลังเนี้ยหลังใหญ่เลย น่าจะนอนได้เยอะอ่ะเออประมาณนั้น นี่วิวแบบถ้ามองขึ้นไปทางเนี้ย ก็จะเป็นวิวนาขั้นบันได พอไล่ลงไปข้างล่างก็จะเป็นแบบวิวทิวเขาอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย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 ประมาณเนี้ย เออเฮ้ยดีอ่ะ ดีจริง ไปค่ะ เดี๋ยวมารีวิวในบ้านให้ดู มืดๆนิดนึงนะทุกคน เดี๋ยวลองเปิดไฟดู เออโอเค อันนี้ก็คือเป็นโซน โซนระเบียงหน้าบ้านเหรอ นอนเล่น มีที่นอนให้นอนได้ นี่ประมาณนี้ ก็จะรับลมรับวิว ไปเดี๋ยวเข้าไปดูในห้องกันนะคะ ในห้องเห็นเขาบอกไม่มีไฟนะคะ เทนเทนเทรน ว้าว มืดหมดเลยมองไม่เห็นอะไร โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าถ่ายในห้องให้ดูอีกทีนะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราถึงที่ป่าบงเปียงแล้วนะคะ สวยมาก นี่เดี๋ยวให้ดูข้างหลังเรา เฮ้ยไม่รู้เห็นหรือเปล่า เรามาแบบมันช้าไปอ่ะ เออพระอาทิตย์ตกพอดีเลยค่ะ นี่ทุ่งข้าวกำลังแบบเริ่มจะเหลืองแล้วแล้วค่ะ เฮ้ยสวยจังเลยอ่ะ เออ เราก็เพิ่งเคยเห็นเนาะว่านาขั้นบันไดมันเป็นแบบนี้นี่เอง เดี๋ยวลงไปถ่ายบรรยากาศข้างล่างให้ดูนะคะ ว่าแบบสวยขนาดไหนเนาะ เออเฮ้ยอากาศก็ดีมากเลย เย็นสบายมากเลยค่ะ เออ บรรยากาศยามเย็นค่ะเพื่อนๆ โอ้ย สวยอะไรอย่างนี้ คือแบบมันเหลืองอลามทองไปหมดเลยอ่ะ ฟ้าก็สวย โอ้ย สวยว้าวอ่ะ สวยตะโกน โอ้ยทุกคนดูสิ อันนี้คือบรรยากาศยามเย็นที่ป่าบงเปียงค่ะ โอ้ย สวยตะโกน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูอีกที โอ้ยตายละตายละตายละ เพื่อนๆพอเขาเปิดไฟกระท่อมแล้วแบบบรรยากาศน่ารักมากเลยอ่ะ เดี๋ยวทานข้าวกันนะคะ อาหารเย็นมาแล้วชุดขันโตกเราอุ้ยกับวิวอีเห็นแสงพระอาทิตย์ แสงแบบพระอาทิตย์ตกลำได ฤดูเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ ว้ายน้องออกหมดแล้ว สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน เย่ตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วบรรยากาศแบบอากาศดีมากสดชื่นมากเลยค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นแบบทุ่งข้าวทุ่งนาขั้นบันไดนะคะ ก็จะมีข้าวกำลังเหลืองแล้วว่าเออแต่ฝนไม่ตกนะคะเมื่อคืนแต่มีน้ำค้างแล้วก็แบบมีเสียงน้ำไหลอะตามคันนาทุ่งข้าวแบบกำลังเริ่มเหลือง เริ่มจะเป็นสีทองแล้วทุกคนสวยมากไปปะเดี๋ยวไปเดินเล่นทุ่งนากันนะคะ เย้เพื่อนๆคะนี่ ดูบรรยากาศข้างหลังเรา นาขั้นบันได มีกระท่อมน้อยๆอยู่กลางป่า กลางนาด้วยเฮ้ยข้าวกำลังเหลืองเลยค่ะ เอ้ยสวยไปอีกแบบนะ แบบเขียวๆเหลืองๆอ่ะอืมเดี๋ยวตัดกับแดดก็จะแบบทองๆนิดนึง ข้าวต้มหมู นี่ หืม กำลังร้อนๆเลยอ่ะ เออ กับอากาศแบบเย็นๆอ่ะ นี่มีเห็ดหอมด้วย อืม ป่าบงเปียงสวยเนาะนาขั้นบันไดนี่แบบว่าฟินมากเลยอ่ะ อากาศดีสุดๆเลยทุกคน ถ้าใครมีโอกาสเราแนะนำมาพักผ่อนมาเที่ยวนะคะ ช่วงนี้แบบปลายฝนต้นหนาวเนาะ ทุ่งข้าวก็จะเริ่มแบบเป็นสีเหลือง สีทอง เพื่อที่จะเข้าฤดูเก็บเกี่ยวแล้วเนาะ เออ ประมาณนั้น <laughs> ค่ะ จากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะทุกคน เรานัดรถโฮมสเตย์เขาว่ามารับตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง เพื่อที่จะไปส่งเราที่ท่ารถที่เราลงเมื่อวาน แล้วก็จะเข้าไปในตัวเมืองเชียงใหม่อีกทีนึง นั่งรถโดยสารสาธารณะเหมือนเดิม ประมาณนั้นค่ะ ก็ยังไงถ้าใครชื่นชอบคลิปท่องเที่ยวคนเดียวง่ายๆ สบายๆนะคะ เราฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Wan Tiew ด้วยนะคะ แล้วยังไงมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
ใส่ค่ะ